สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้หวยฮานอยกับหวยลาวเพิ่งออกนะครับผม หวยลาวเพิ่งออกนะครับโอ้น่าเสียดายนะครับ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วน เลขบนนะครับออกศูนย์แปดนะครับ เฉียดไปศูนย์เก้า ส่วนเลขสี่ตัวนะครับถ้าเป็นเลขล่างเลขสี่ตัวก็จะเป็น สองเก้านะครับ เฉียดหนึ่งเก้าไปอีกแล้วครับ ถ้าเป็นเลขหกตัวนะครับออกแปดหกนะครับเฉียดแปดห้าไปครับเฉียดทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งสี่ตัวหกตัวนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเฉียดไปหมดเลยนะครับดีนะครับที่เข้าเลขวิ่งนะครับ เข้าวิ่งเก้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่ยี่สิบสี่เลยนะครับผม เอาแบบรวดเร็วนะครับคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเรื่องจะบอกนะครับผม เป็นคนคำนวณนะครับผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมไม่ได้เล่นนะครับผมคำนวณครับ เขาบอกว่าคนที่คำนวณ คนที่ทำหวย ถ้าซื้อมันจะถ้าเล่น มันจะไม่ออกนะครับ ผมยึดคตินี้มาตั้งแต่ทำหวยแล้วนะครับ แต่ผมลองดูนะครับผมลองผมผมลองเล่นแล้วมันก็ไม่ออกจริงๆนะครับ ผมก็เลยหยุดนะครับ ผมก็เลยทำอย่างเดียวนะครับ เพื่อให้สมาชิกเพื่อให้คนดูทุกท่าน ได้ถูกหวยรวยทุกคนนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาคำนวณเลยนะครับผม หลักสิบนะครับ เราจะยก เลขห้าตัวของเราวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับเลขห้าตัวนะครับจะมี หก สอง เก้า ศูนย์ แปด บวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับก็มาก็เหมือนกันนะครับเลขห้าตัวนะครับ หก สอง เก้า ศูนย์ แปด บวกสองคงที่ เราก็จะได้นะครับหลักสิบนะครับ หกคูณสอง สิบสอง เก้า สี่ สามสิบหก แปดมา บวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับ ยกหกมา เก้ามา แปด สี่ สามสิบสอง บวกสองคงที่ ก็จะได้นะครับ หลักสิบนะครับ สองบวกหกบวกแปดบวกห้านะครับ แปด สอง สิบ ยี่สิบเอ็ด หลักหน่วยนะครับ หกบวกเก้าบวกสองบวกสอง สิบเก้า เอาแล้ว มาหนึ่งเก้าเหมือนเดิมนะครับ มาหนึ่งเก้าเหมือนเดิม คำนวณได้หนึ่งเก้าเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเก้ามาเหมือนเดิมนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับผมสรุปแนวทางหวยลาวสูตรสองตัวตรงไปกลับบนล่างนะครับก็คือ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ส่วนตัวกันนะครับ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ส่วนอีกสาม รวมสามสูตรนะครับผม ได้คิดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้เลยนะครับ สามสูตรก็จะมี ห้าสาม สามห้า ห้าเก้า เก้าห้า แปดเก้า เก้าแปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นหนึ่งวิ่งเก้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมบอกนะครับ ผมคนทำหวย ไม่เล่นหวยตัวเองนะครับ ถ้าผมเล่นมันจะ ไม่เข้านะครับ ผมย้ำเลยนะครับว่าผมเป็นคนทำหวยผมไม่จะไม่เล่นเลขตัวเองนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขเฉยๆนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ